สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กันที่วัดท่ากระบือนะครับ วัดท่ากระบือสมุทรสาครนะครับ วันนี้จะพามาชมเครื่องเสียงหนังกลางแปลงชุดใหญ่ๆกันหน่อยนะครับ งานนี้กำหนดการจะลงเบสหนึ่งร้อยยี่สิบดอกนะครับ จัดว่าเป็นชุดใหญ่เลยนะครับ เป็นเครื่องเสียงของอมร ระบบเสียงอมรนะครับ ทั้งระบบเลย ส่วนวันนี้ที่ผมมาจะเป็นวันลองไฟนะครับ ยังไม่ถึงวันงานนะ ยังไม่ถึงวันงาน มาก่อนงานหนึ่งวันนะครับ จะเห็นว่าเบสจะมีแค่ข้างละห้าสิบห้าใบนะครับ ไม่ใช่ข้างละหกสิบใบ ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยสิบดอกนะครับ วันนี้ไม่ได้เต็มระบบนะฮะ โอเคมาชมบรรยากาศกันดีกว่านะครับ
ในต้นสงกรานต์ นอกจากจะมี คนใจบุญ เสีย ศรัทธา จะเดินทางมา ที่ มหรสพวันนี้ก็ เป็นรายการ ด้วย และตัด เพราะว่า เป็น วัน งานงานประจำปี ของ หลวงปู่ ก็วันนี้เป็นวันที่ ตั้ง การ ปิดทององค์ เพราะว่าวันต่อๆไปเนี่ย จะเข้าสู่ ประจำปี ของ ปู่ลูก จะ โดยพิธี ให้องค์ปู่ลูกเนี่ยได้รับ ได้ลงมาสถิตและ องค์ราช พี่น้องก็จะได้ขอขอพร ขององค์หลวงปู่ ที่ วันนี้ ล้นไปด้วย กุศลและ โอ้ โด ความทุกข์ ทำบุญแล้วมันก็อิ่มใจ วันนี้ เป็นการเรียกน้ำยอด หรือก่อนงานหนึ่งวัน ทางบ้านมโหสถ ก็เรียน ถ้า แล้วนะครับ ลูก นี่ก็ได้เวลา ที่ กับ พี่น้อง คนคนใจบุญ ที่มาเที่ยว มา
คนคนนี้น่าจะมาเยอะเนี่ยช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้ววันนี้วันนี้ไม่มีงานแต่วันอาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะ นี่ก็มี พรุ่งนี้
วันนี้วันนี้อาทิตย์
วันเลยวันจันทร์การจันทร์เลย
วันนี้อาทิตย์อาทิตย์
เจ็ดเจ็ดพันสิบแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสามสองอาทิตย์อุ้ยวันอาทิตย์
ถ้าไปตรวจต้องมีอีกรอบนึง